เด็กคือจะดูเด็กคือ
ไม่ได้แล้วเบรกก็ไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวว่างอีกแล้วล้มล้มเลยล้มเลย ตกห้วยเลยคราวนี้
นี่ได้เยอะเลย ด้วยไว้ ได้
อย่าลืมกดติดตามให้น้องแพทใน ยูทูบ แล้วก็ใน เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ
กินนะ หวานมากค่ะพี่หวานจริงๆเลยนี่เราได้แล้วพอสาเดี๋ยวเราไปทำกินมุสโตพอสากันนะคะนี่
ไม่ได้แล้วเบรกก็ไม่ได้
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวว่างอีกแล้วล้มล้มเลยล้มเลย ตกห้วยเลยคราวนี้
อันนี้คือล้มไปในห้วยนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก รถทับขาน้องพลอยนิดหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรมากค่ะ ไม่เป็นแผลไม่เป็นอะไรสักอย่าง เจ็บนิดเดียว แพทก็โดนท่อรถนิดหน่อย
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เอารถขึ้นมาเสร็จก็ไปต่อกันเลยค่ะ เดี๋ยวก็ไม่ถึงบ้านสักที
แบบมาทองด้วย ไก่ย่างเออ นี่จะไปละ แค่มันได้แบบถนนแบบ อันนี้หรอ ตอนนี้จะเป็นอันนี้คือที่ที่มีคลื่นโทรศัพท์แค่ ที่เดียวนะคะถ้าต่อจากนี้คือไม่มีคลื่นโทรศัพท์แล้วนะคะ มาครั้งนี้เราไปหาเพาะส่าอีกรอบหนึ่งนะคะว่ามีไหม เพราะว่าครั้งที่เรามาเมื่อคืนฝนตกนะตือตอนเนี้ยดูใบไม้ชุ่มชื่นมากแห้งมาก ดู นะคะ นี่ค่ะเว้ยนี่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  นี่ ได้ละเดี๋ยวไปตามน้ำพริกกินนะเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำน้ำพริกกินตอนเย็น เพราะไม่มีกับข้าว เดี๋ยวก่อน
แต่ละคือ
ฮะ
แต่ละคือ
เสียงอะไรอ่ะ มีคนได้ยินเสียงไหม
เออกี่เขามา
เฮ้ย
หัวพ่อ
อะไรเมนเมีย
โอ้โอ้
โถู
เซ็ก
โถูโถู ไอ้พลอย
ทูตะกี้จะกี่ชั่วกี่เซ่มาเซ่
โถูโถู คือเราได้ยินเสียงนะไอ้พลอย น้องพลอยไม่ใกล้อยู่มันเป็นนกแต่นกอะไรไม่รู้
กี่เซ่
อ้าว เที่ยวหัวซาเลย
这是道理哟。
ฮะ
เซ่เซ่เซ่ เที่ยวละเที่ยวเที่ยวเซ่กี่ตัวบ้าละ
ถูถูแค่นี้แน่
อ่า
แต่กี้บอกมาเนี่ยโอ้ตัวตัวเนี่ย บ้าตัวโอเวียน ถูแค่นี้เนี่ย ก็ ดูเสียงนกได้ยินไหมคะพี่พี่ได้ยินเสียงนกไหมคะธรรมชาติมาก นี่ครั้งนี้เรามาได้เยอะเลยนะเนี่ย ลืมเอาถุงมา เอาถุงมา นี่ได้เยอะเลย ด้วยไว้ ได้เยอะพี่พี่ได้ยินเสียงนกร้องไหมคะ อือหืออือหือได้ยินไหม <laughs> ได้ยินเสียงไหมคะ ป่าธรรมชาติ ได้ยินเสียงไหมคะ ต้นนะคะเพราะแถวเนี้ยคือมีเยอะนี่เห็นไหม นี่ ใหญ่ๆเลย พี่ๆได้ยินเสียงนกไหมคะ น้องพลอยกลัว อือหืออือหือ เสียงนกอะไรอือหืออือหือ <laughs> ตอนนี้เราไปทำเมนูนี่ค่ะมูสโตกันนะคะมูสโต มูสโตพอซากิน รับรองอร่อย นี่เราได้แล้วพอสาเดี๋ยวเราไปทำกินมูสโตพอสากันนะคะนี่ ส่วนมากแล้วอ่ะแพทซื้อของมาแพทเป็นหมูอะไรพวกนี้พ่อก็ไม่ค่อยกินอยู่ละแล้วก็ต้องหาของแบบธรรมชาตินะกลับไปฝากพ่อกับแม่นะไปถ้างั้นเรากลับบ้านกันต่อเราไปตามกินกับพอสานะตัวเนี้ยนี่เยอะมากเลยนะพี่ๆดูสิคะ นี่ มันเป็นสีเหลือง เปรี้ยวเอาไปผสมกับน้ำตาลแล้วอร่อย ร้อนๆแบบเนี้ยค่ะต้องกิน คลายร้อนโอ๊ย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 นี่ น่ากินมาก หวานมากค่ะพี่หวานจริงๆเลย เดี๋ยวเรากลับบ้านต่อกันค่ะกลับบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวเอาไปมาไม่ถึงบ้านสักที ไปเราไปต่อค่ะนี่ถึงหมู่บ้านของเราแล้วนะคะบ้านหัวน้ำแม่ฮ่องสอนนะคะตรงนี้
หัวน้ำแม่ฮ่องสอน
หัวน้ำแม่ฮ่องสอนนะคะอันนี้ก็คือจะมีจุดที่ทางหมู่บ้านของเรานะคะช่วยกันทำบ่อไว้นะคะนี่ก็คือไม้ไผ่เราสามารถกวาดได้นะคะก็คือทุกครั้งทุกครั้งที่เราอ่ะพวกก็คือในหมู่บ้านเนี่ยก็จะทำไร่ทำนาใช่ไหมคะทำไร่ก่อนที่เราจะไปเผาไร่เนี่ยก็คือเราก็ต้องทำแนวกันไฟไม้กวาดเราไม่จำเป็นต้องซื้อในเมืองค่ะเราทำมาจากเศษธรรมชาตินี่เลยนี่สามารถกวาดได้นะคะเนี่ยนี่ไม่ต้องซื้อค่ะทำเองได้นี่เห็นไหมคะอันนี้คือกวาดใบไม้นะคะทำแนวกันไฟแล้วนะคะก็คือบ้านหัวน้ำแม่ฮ่องสอนนะแต่บ้านแพทอาจจะเป็นยอมอีกยอมหนึ่งเลยลงไปก็คือนี่เดี๋ยวเราจะลงไป บ้านห้วยปอใต้แล้วนะคะก็คือเป็นหมู่บ้าน เดี๋ยวคือจะ เห็นไหม
เออ เยอะเลย
โอ้ งูตัวใหญ่มากพี่ๆทุกคนเห็นไหมคะ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะโอ้
เห็นไหมกัน
บางคนบางคนเขาบอกว่าถ้างูตัดเงี้ยบางคนก็บอกว่าดีบางคนก็บอกว่าไม่ดีอ่ะแพทก็ถือว่าดีค่ะไม่เป็นไรดีหมด
โอกานันเทียไม่ดิ
งูใหญ่มากงูงูอะไรอะดูค่ะดูทางค่ะครั้งที่แล้วจะเป็นห้วยใช่ไหมคะแล้วก็แบบถ้าฤดูฝนอ่ะคือน้ำมัน
เออ
คือทางมันไม่ค่อยดีค่ะตอนนี้คือขออนุโมทนาบุญกับพี่ๆทุกคนแล้วก็พระอาจารย์ทุกรูปเลยนะคะที่มาช่วยกันทำแต่แพทไม่ได้มาดูสิคะดีไม่ดีค่ะเราเจอสะพานที่แบบสะพานสะพานบูญแล้วกันนะคะเพราะว่าทางตรงเนี้ยจะผ่านวัดแล้วก็ไปบ้านแพทนะคะแล้วก็ไปบ้านห้วยเปาะค่ะดู ดูข้างล่างดูเขาทำอย่างดีมาก
เฮ้ยสวยมากเลยเมื่อก่อนมันจะเป็นน้ำ
ใช่ไหมคะดูค่ะนี่คือครั้งแรกที่แพทกลับมาแล้วเจอสะพานนี้นะคะก็ถือว่าดีนะคะเป็นดีของเราสาวด้วยค่ะ โอ้เห็นไหมเห็นไหมทำให้อย่างดี ไม่ต้องลำบากแล้ว อันนี้ก็จะเป็นวัดของบ้านหัวน้ำแม่ฮ่องสอนนะคะวัด
ขัวก็ทับบัน
นี่อันนี้คือ กลับมาแล้วพ่อกับแม่อยู่อยู่ที่ริมน้ำนะคะก็คือพ่อกับแม่สระผมด้วยส้มปล่อยเนี่ยค่ะส้มปล่อยแล้วก็มูลค่าเกณฑ์อะไร ฮะ
ไอ้นี่ไอ้ใครโอเค เดี๋ยวแล้วสิปุ้ยขบ
อันนี้คือไม้ที่ เราไว้ใช้สระผมนะคะถ้าเราไม่มียาสระผมนะของธรรมชาตินะคะตัวเนี้ยสังเกตดูว่าคนสมัยก่อนอ่ะผมเขาจะดำตลอดเวลาก็คือแก่แค่ไหน
มึงไปนึกไป นึกไปแล้วนี่คุยชีเดียนึงว่าคุยกับว่า
แก่แค่ไหนก็คือยังมีผมยังดำยังไม่เป็นยังไม่ขาวนะคะดูเขาใช้ยาสระผมธรรมชาติแบบนี้แหละค่ะไม่มีสารเคมีใดๆทั้งนั้นนะคะอันนี้เป็นไม้เขาเรียกว่าไม้ยาสระผมก็เรียกว่าอย่างไรก็ล่ะ
ก็สิปุ้ยขบ
เซปิโคนะคะเซปิโคแปลว่าไม้ไม้สระผมเนาะไม้สระผมค่ะนี่
ไม่สับผม
นี่เห็นไหมคะเนี่ยนุ่มมากเลยนะแค่จับก็นุ่มมากมนและคือซี่อ่ะ
Tidak
นี่ใกล้ๆบ้านแพทมีเยอะค่ะตรงนี้นะนี่ ยาสระผมนะไม้ยาสระผมนะทุกคนเคยเห็นไหมคะบ้านแพทมาถึงบ้านแล้วนะคะอันนี้เป็นสวนค่ะไปดูข้างใน ว่าเดี๋ยวพาพี่ๆทุกคนไปดูนะคะว่าบ้านแพทมีอะไรบ้างนี่ต้นมะละกอ นี่เริ่มโตแล้ว เริ่มโตแล้วดูบ่อปลาดูบ่อปลาบ่อปลามีปลาเนี่ยอุ้ยปลาเยอะเลย ตัวใหญ่มากเลย อันนี้คือบ่อปลาที่บ้านแพทเองนะคะนี่ เห็นไหมทุกคนพี่ๆเห็นปลาไหมคะ พี่ๆเห็นปลาไหมคะ เออมีไหนหมดอะ ไหนคะพี่ๆเห็นปลาไหมคะ นี่เลี้ยงปลาด้วยนะคะ อยู่บ้านหลังเดียวมีปลาพี่ๆเห็นปลาไหมคะ จิ้มกับมุสโตะ นี่เราเราเก็บผักนี้ไปกินกับมุสโตะนะคะ ต้นเดี๋ยวจะได้ผักมาแล้วนะอันนี้คือเดี๋ยวเมนูตอนเย็นเราทำ น้ำพริกเพาะสัตว์นะไปถ้างั้นเรากลับบ้านกัน
อย่าลืมกดติดตามให้น้องแพทใน ยูทูป แล้วก็ใน เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ